สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะของพ่อเฮง รวมสรุปนะคะชุดเด่นเซียนชนแล้วต้องมานะคะงวดที่ผ่านมาแอดเจาะให้ไปที่เก้าศูนย์นะคะงวดนี้ นะคะของเซียนเซียนนะคะตัวเลขที่มาชนกันนะคะเซียนใหม่เซียนเป๋พ่อเฮง เซียนใหม่นะคะชุดคัดเน้นๆงวดนี้นะคะเลขที่มาชนกันนะคะ สามมานะคะสามชนงวดนี้นะคะ สาม มีสามมีสองมีเก้าสามสองเก้าแปดนะคะ นะคะสูตรนะ ตำอิดนะคะของพ่อเฮงงวดนี้นะคะชุดน้อยตัว โอ้หอนมานี่ก็ได้ หลักหน่วยนะคะมีสามกับเก้า หลักสิบนะคะมีแปดกับสอง เด่นสองเด่นแปดนะคะ สี่คู่เด่นนะคะของพ่อเฮง สองสามสองเก้า แปดสามแปดเก้านะคะ แต่เก้าชุดของพ่อเฮงนี่มาหน่อยตัวเข่านะ บางครั้งมาเข้าบนล่างเลยนะคะชุดสี่ตัวนะคะ ชุดชุดนี้ให้จับนี่ ถ้าเกิดไม่มานะคะไม่มาสี่คู่ก็จะมา แปดสองแปดหรือว่าแปดสองสองนะคะกลับไปกลับมาได้แปดสองสองบ่ สองแปดแปดสองและสองสอง อันนี้ชุดกันนะคะกัน กันลักสิบสามตัวนะคะ สองสามแปดสามสองเก้าแปดเก้านะคะของพ่อเฮงนะคะชื่นชอบนะคะตามนะคะบอของพ่อเฮง แปดสามสามแปดส้นเกือบทุกเซียนตอนนี้เซียนใบให้เด่นสามรองพี่เลขเก้านะคะ เด่นสามเด่นสองเด่นเก้า เซียนปีนะคะเซียนปีกัน เซียนปีเด่นสองนะคะเด่นสองก็เด่นหก สองสามสองเจ็ดสองศูนย์หกสามหกเจ็ดหกศูนย์นะ สองหกสามสองสองชุดสี่ตัวนะคะ เซียนใหม่เพิ่นให้ สูตรหวยล้านเปอร์เซ็นต์เราเนี่ยเราให้เบิ้ล เบิ้ลบนนะคะเบิ้ลบน นะคะงวดนี้ เซียนมั่นใจนะคันว่าเบิ้ลมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ แนวทางนะคะจะเบิ้ลหรือ ก็นะคะรอลุ้นกันนะคะของเซียนนะคะงวดนี้แอดกามักเลขเบิ้ลนะคะสูตรในสูตรนี้เบิ้ลมาเบิ้ลมานะคะ พ่อเฮงเซียนเป๋เซียนใหม่เซียนใหม่ให้สอง นะคะ สองกับเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์มาชนของเซียนใบงวดที่ผ่านมาชนของเซียนใบศูนย์กับเก้านะคะเข้า งวดนี้สอง สอง สองกับสามกับเก้านะคะ อืมนะคะ เด่นชนนะคะเด่นเซียนชนแล้วมานะคะเด่นสามกับเด่นสองเด่นสามเด่นสอง อ่ะ เก้านะคะเก้ากับแปดด้วย เด่นสามเด่นสองเด่นเก้าเด่นแปดนะคะที่มาชนกันสี่ตัวนะคะ อ่าตัว ตัวชนชนทุกเซียนเนี่ยสามแปดแปดสามเลย ของพ่อเฮงพ่อเฮงของพ่อเฮงเซียนใบนะคะ สามเก้าเก้าสามนี่ไปกลับด้วยนะคะ สามเก้าเก้าสาม แปดสองสองแปดนะแปดสองสองแปดแล้วก็สามสองสองเก้า ชุดเน้นนะคะสามแปดแปดสามและหกเจ็ด สองเจ็ดนี้ชนเซียนใหม่ พอเฮงเซียนปีนะ สองเจ็ดเก้าสาม หนึ่งตัวนะคะเก้าแปด วันนี้เก้าเก้าแล้วสองสอง เอามาเก่าเก่าว่าสองสองอ่ะชนกับทุกเซียนเลย อันนี้ชนชนเบิ้ล ชนเบิ้ลเก้าเก้าแล้วสองสอง นะคะ ท่านผู้ชมนะคะก็ให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ชนชนสามแปดแปดสามแล้วก็ สองเจ็ดนะคะสองเจ็ดเจ็ดสองนะคะไปกลับด้วยนะคะ เก้าก็มีสามเก้าเก้าสามนะคะ เด่นวิ่งสาม ชนที่สามและสอง เก้ากับแปดนะคะแต่ว่าสามนี่ติดสามนี่กับทุกเซียนนะคะ